นั่นมันแสงอะไรอะลูก แสงอะไรในนั้นน่ะ เฮ้ย ไปแล้ว ตามไปด้วยดีกว่า อ๋อ
ว้าไปแล้ว
เอาเรามาถึงแล้วเหรอ
เอามาถึงแล้ว
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย อ๋อ วัดสมาน แต่อยู่ตรงนี้โซนเป็นโซนวัดจีนครับ
popcorn diary
ตรงนี้โซนวัดจีน โอ้ เจ้าแม่กวนอิม อลังการมาก ฮะ มีบริการล่องเรือ ชมวิวแน่เลย
ไปไหนพ้น
แม่รอด้วย
อุ้ยนี่มังกรตัวใหญ่ นี่มังกรตัวใหญ่เลยใช่เปล่าเหมือนที่ดูการ์ตูนเลย
นี่ไม่ใช่มังกรนี่กิเลน
นี่ป้ามังกรอยู่นี่ อุ้ยนี่เสือไหว้ก่อน เจ้าเสือก่อนครับ
ก้อนเหมือนที่รอบนั้นเราฝันใช่ป่ะวิน ใช่ไหมครับ โอ้ โอ
ที่ใครฝันนะ
้
ป้าหรือวินฝัน
ตรงนี้ตรงไหนอ่ะแม่
ตรงนี้น่าจะเป็นพญาพญานาค
โอ้
ใหญ่ไหมวินยาวไหมดู
ลมแรงมากเลยเนาะ
โอ้ยถึงนู่นเลยเหรอเหรอ โอ้ใหญ่บิ๊กบึ้มเลยอะ ช้าง เขียด ลอยน้ำ ไปไหว้พระกันไหมล่ะ
Okay.
มาถึงเราต้องไปไหว้พระก่อนปะ ไม่ได้ลูกเดี๋ยวเจ้าแม่กวนอิม โอ้ลืมพระโลกบาลพระพรหมองค์ใหญ่มากโอ้โหมีช้างเฝ้าด้วย
องค์ใหญ่ปะ มีช้างเฝ้าเหรออ้าวช้างเต็มเลย
โอ้
มีห่านเฝ้าด้วยเหรอ
วันนี้มาวินมาดูพี่พญานาคโหตัวใหญ่ไหมพี่พญานาคตัวใหญ่ไหม
Yes.
ใหญ่มากเลยพ่นอะไรด้วย โอ
หนูเริ่มง่วงแล้วนะสิ
้วินวินก็ทุจ้าพี่พญานาคแล้วใช่ไหม ไหว้พระมีธูป มีธูปเก้าดอกเทียนหนึ่งแท่งแล้วก็ดอกไม้นะคะไหว้เจ้าแม่กวนอิม ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมกัน จุดที่ตะเกียงไหว้ไปเอาวินถือดอกไม้ไปให้เจ้าแม่กวนอิมถือดีๆนะ
อันนี้จุดธูปนะลูกแต่ถ้าเจอไฟที่บ้านอย่าเล่นนะครับรู้ไหมลูก รู้ปะครับ โอเค
Okay.
ที่นี่มีร้านอาหารของวัดด้วยแล้ว
ไม่แพงนะ
เยอะแยะเลยนะคะมาไว้หิวก็มาทานได้ หรือจะลงไปที่ท่าเรือก็มีร้านอาหารริมน้ำสำหรับคนที่นั่งชมวิว วันนี้อากาศดีมากเลยอากาศเย็นมากเหมือนหน้าหนาวเลยนะคะ โชคดีวันนี้มาวัดไม่ร้อนเลยมีพระฤาษีด้วยนะคะอยู่ใน
ฤาษี ฤาษีนาลอก
ถ้ำนะโอ้ทำเป็นถ้ำสวยเลยนะคะ
ฤาษีเดินดง
เยอะแยะเลย
อ้าววิน
นอกจากมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้แล้วก็ยังมีการ์ตูนการ์ตูนเยอะแยะมากมายเลยเออ ถ้าเด็กๆที่ชอบนะมาเที่ยวที่นี่มีตัวการ์ตูนเยอะแยะเลยนะคะไปตรงพระพิฆเนศ
โอ้ยมีไปแมนด้วย เฮ้ยไปแมนนี่
ก็จะอยู่ริมน้ำสวยงามเลย เพื่อนสังเกตลมดีมากดูท้องฟ้าไม่มีแดดเลยนะคะครึ้มๆ ใครไม่สะดวกไปนครนายกก็มาที่นี่ได้ค่ะ อามาวินมาวินมาทุจ้าพระอะไร มาวินมาทุจ้าพระอะไรพระพิฆเนศอ่ะองค์ใหญ่เลย เออพระพิฆเนศเรามาดูพญานาคเห็นไหมมีหลายสีเลยมาวินสีเลสสีกรีนนะคะ
หลังจากใกล้
แล้วก็มีอะไรนะสระบัวลอยน้ำใช่ไหมเป็น
น่าจะเป็นศาลาหรือ
สระบัว เอ่อ
บ่ออะไร
ลอยน้ำออกไปอ่ะพาเพื่อนๆไปดูวินจะพาเพื่อนๆไปดูอะไร สระบัวลอยน้ำ สร้างโรงพยาบาลนะคะไม่ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บนะถือดีๆ ไป
อ้าว
ทำบุญ
พี่ไปแมนรับบริจาค
สร้างโรงพยาบาลนะบินได้ไม่ไม่ป่วยไข้นะคะ พร้อมยังหันมาป้าพร้อมแล้วกี่บาท ยี่สิบบาทไป วัดเลย เหมือนเลยใส่ได้ป่ะลูก อ่ะดันเข้าไป เย้ เย้ ไม่แบบพี่ไปแมนว่าว่าลุงเต่ายักษ์ก่อนเร็ว โอ้นี่ลุงเต่าอะไรครับยักษ์เนาะใหญ่ไหมใหญ่ โอเคมากเลยช้างด้วย นี่ช้างใหญ่ไหม มีช้างเล็กก็มี ตาดูที่พื้นด้วยมีช้างเล็ก
อ้าวเหรอ <laughs>
ที่มินเห็นมินลองช้างเล็ก เอ๊ะไหนช้างเล็กไปไปดูที่ตรงไหนช้างเล็กอ๋ออะไรนี่ช้างเล็กอืมมีช้างใหญ่
All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?